เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR caster สายกระสอบทรายนะครับ <laughs> วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Cookie Run Kingdom นั่นเองนะจ๊ะ เล่นทั้งทีไม่มีคลิปกาชาได้ไง เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดหาเฮียเอสกันฮะ เฮียดำเอสโซของเรานั่นเอง <laughs> ไม่ใช่ ต้องบอกว่าเฮียเอสเปรสโซเอสเปรสโซอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ เป็นไง คือต้องบอกว่า อยากเปิดหาให้มันได้สัก3ดาวอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะดองเพชรดองพวกไอพิมพ์ตัดมาแล้วพอสมควรนะ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกัน ว่าจะได้ไหมนะ วันนี้ก็มาเอาใจช่วยพี่ด้วยนะ ว่าจะเขาเรียกว่าตามหาเฮียเอสของเรานะฮะ ไม่รู้วันนี้จะได้เป็นเฮียหรือจะได้เป็นอย่างอื่นนะ <laughs> คือถ้าเปิดแล้วไม่ได้นี่อาจจะไม่ได้เรียกเฮียแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคครับก็ เดี๋ยวก่อนอื่นเนาะก็เผื่อแบบใครจะอยาก add มาก็ add มาได้นะ ตามชื่อดีนะครับ RyozIfeR นะ แต่ว่าตัวข้างบนนี้เป็นตัว L 2 ตัวนะ เพราะว่าเนื่องจากเราแบบเรารี ID เนาะเปิดคลิปหาตัวกันมาชื่อมันก็เลยแบบค่อนข้างประหลาดหน่อยนะครับ โอเคครับก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะและประหยัดอินเทอร์เน็ตของน้องๆ และค่าไฟของทุกคนเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปหา เรียกว่าเฮียเอสกันเลยฮะเอาไว้กดผิดแม่ง โอเคโหโคตรลุ้นหางตาขวากระตุกรัวเลยทำไมวะ ไม่ได้สิวันนี้ต้องได้ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะใช้สูตร 1 2 1 2 1 เปิดกาชาแบบเชียร์ลีดเดอร์ ก็คือเดี๋ยวเราจะเปิดแบบเขาเรียกว่า10 ที 1 ครั้งเนอะแล้วก็1 ที 2 ครั้ง 1 2 1 2 1 สลับไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จริงๆก็เดี๋ยวแบบอาจจะสลับมาตู้นี้บ้างแต่ตู้นี้คงจะเป็นเปิดฟรีอะไรเงี้ยก็โอเคฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปกันเลยดีกว่า เราเริ่มจาก นี่กันเลยบรึ้มบรึ้มแบบ10 ทีเฮ้ยติดดีๆ โอเคฮะเราจะไม่กดข้ามแล้วเราจะแบบ ลุ้นเลยมันจะมีแบบหน้าแม่มดปิ ไอ้ ไม่ใช่นี่หว่ามันไม่ใช่หน้าเว็บอะ มันต้องเป็นหน้าแบบอะไรนะด้วยความรักใช่ไหม โอ้น้ำตาจะไหล โอ้ชิหายแน่นอน เอ้ยไม่ได้นะแกฉันอุตส่าห์ทำคลิป จะมาคือของฟรีเกลือได้ไม่ว่าเลยคือแบบไอ้เวลาเพชรมันสะดุ้งเนี่ย โอ้โห ดูแต่ละตัว คือเราข้ามไปเลยไหมเนี่ยมันก็ไม่มีเอ้ยมันก็ไม่มีแล้วเนาะข้ามเลยกันเนาะ ข้ามไหมข้ามไหมมันไม่น่าจะมีหรอก จริงด้วยนะครับเพราะมัน โอ้แต่ได้เศษเฮียเอสมานี่ว่าเอาวะเอาวะเอาวะ สู้ๆเฮียสู้ๆโอเคต่อไปเป็น1 2 1 2 1งั้นเปิดเป็นอันนี้2ที่ กระดึบ เฮ้ยไปดิ อันนี้เราข้ามไปเลยเนอะไงก็ไม่น่าคือปกติไม่เคยได้อะไรดีจากการเปิด1 ครั้งอยู่แล้วอะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแบบไปตูมเพชร ไปไม่น่าได้ไม่น่าได้โอ้โหได้อะไรวะเนี่ยซันกิฟ เอาละฮะ ได้เวลากึบกับกึบกับกึบกับ โบบะ เยสเยส เออใช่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 กดละอย่าถามมากเดี๋ยวไม่กล้ากดไปกันเลย epic มากคือทำไมเฮียก็ขอนมอ่ะขอนม ขอนมมาเออไอ้เหี้ย fuck ใส่แตกแน่แน่ แม่งไม่มีเลย ไปแล้ว3,000ชั้น ไปเลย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  ไม่น่าได้เลยใช่ไหมเพราะมันแบบมันไม่มีวับอ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยกันน่าจะใช่แหละน่าจะใช่โอ้ได้อินเดียนาโจน ได้เลยมา แม่งเอ้ยเดี๋ยวนาโจน หน้าตูเนี่ยจะโจนแล้ว เดี๋ยวไปเปลี่ยนตู้นี้มาเปลี่ยนแล้วไหมสองครั้งสองครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยแบบกึบกับกึบกับไปคือบางทีแบบกดตู้เดียวกันแล้วมันแบบ เขาเรียกว่ามันดูดดวงอะไรเงี้ย มันมาหาเวทดูดดวงกันอ่ะปาต่อต่อต่อ เฮียเอสขอเป็นตัวกับเป็นเศษ เฮียผมกดได้แค่10 ครั้งเท่านั้นนะเฮีย โอ้ เฮีย เฮียครับ เฮียเอสโซรู้จักเรียอเมริกาโน่ไหม ไม่ได้ลุ้นเลย ช่างแม่งเลยกดแม่งแล้วแม่ง1 2 1 2 1แล้ว ไม่น่าได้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 นั่นไง อ๋อ ไม่อ่ะ มันจะเกลืออะไรขนาดนี้วะ นี่สองครั้งแล้วนะแก เฮีย เฮีย เฮีย3 ทีแล้วเฮีย คือถ้าไม่ใช่เฮียขอลดนมบอกเลยจะไม่ใช่เฮียขอลดนมบอกเลยคูก้าปาปิก้าอากงอาม่ามาให้หมด เฮ้ยตัดเลย เอสเปรสโซ่ลดนมเอสเปรสโซ่ลดนมไม่เห็ดไม่พริกไม่เห็ดไม่พริก อะไรมาวะอะไรมาวะอะไรมาวะกึบกับกึบกับ โอ้ขอโทษเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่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 กดไปกดไปกดไป ลุ้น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 โอ้เจ็บคอไหม เอ้ยตัวนี้ละวะตัวนี้ละวะ อะไรอ่ะ ไอ้ แม่งไม่น่าเลยสมพรปาก โอ้โหตาไหล ฟัก มาทำไมครับพี่เห็ด โอ้ เฮ้ยตัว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  เฮ้ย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 โอ้ยเอาไว้เอาไว้เอาไว้ยังคุ้มยังคุ้มยังคุ้มเอ็ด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  โอ้ยไปเลยเฮียไปเลยเฮียไปสุด ตัวไม่ตัวตัว เอ้าเอายังไงยังไงยังไงเอาเหรอได้เสร็จแล้วได้ตัวเหรอ เหรอไปเลยไปเลยแล้วพวกแกไม่มีค่าละ เออ โอเคโอเคโอเค เอ็ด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  พอดีพอดี โอ้โห เอาละฮะ ได้ไม่ใช่ได้เห็ดทุยได้ S ไปแล้วหนึ่งตัวโอเคจัดไป สูตรเดิมสูตรเดิมสูตรเดิม เปิดตู้นี้เปิดตู้นี้คือหลอกล่อหลอกล่อดวงหลอกล่อแบบเฮ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจได้ S นะอะไรอย่างงี้ บอกเลยว่า เจ็บคอจัดๆแหกปากทำไมวะเนี่ยเอาละฮะเฮียเอสเฮียเอส เฮียเอสครับเฮียเอสเฮียเอสขออีกที ยืม เออมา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  เอาไว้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  บอกเลย ก็เรียกว่าวงการกาชาต้องสั่นสะเทือน S รัวๆเดี๋ยวนะ ทำไมนึกถึงหน้าเห็ดอีกแล้ววะไม่นะไม่เห็ดซ้ำสองนะขอ S ขอ S คือไม่ S ก็นมอ่ะ นะได้โปรดตัวนี้ขาดทั้งนมทั้ง S โอ้อะไรเนี่ยหัวหอมอ๋อหอมน้องหอมแดงเหรอโอเคโอเคโอเค โอ้ได้หอมแดงอีก อะไรอ่ะ โอ้พี่อะไรอ่ะ หมาฝรั่งเหรอ นูซูเปอร์แมน โอ้เป็นหมาแลนั่นเอง เอ๊ะเหรอ อ๋อเหรอเป็นได้เศษหมาแลเหรอ โอ้เป็นแบบ คือพอมัน epic แล้วมันเอ้ยมันไม่ได้เป็นตัวเลยเหรอ เอ้ยไม่เป็นตัวดีกว่า เอ้ยบอกเลยคูกะ <laughs> น้องกัญชา น้องกันครับ โอ้คือแบบ คือพี่ก็ดีใจแหละแต่แบบ ยังไงดีวะคืออยากได้ เอสเปรสโซ่กับนมอ่ะคือน้องมาไม่ผิดหรอกผิดที่พี่นี่แหละมันผิดเวลาไปหน่อย คือแบบ ตัวไม่ใช่นะแบบแต่ไม่ใช่ได้มันก็ผิดมันไม่ดีมันไม่ดีมั้ง ปาน้องกันมาเรียกพวกมาเฮียเอสเฮียเอสเฮียเอส มา มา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 รัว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  มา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 เฮ้ย บอกเลยมันต้องมีเฮียเอส โอ้โหเมื่อกี้จะไม่เกณฑ์จะแดก เออมันต้องจากซีมันต้องจากซี อย่าไปอย่าไป โอ้โหนี่มันพี่น้องอัลฟอนเซ่อันเชมิดไปเลย โอ้พี่ก็น้องคอบูเลอร์น้องคอบูเลอร์ ตัวนี้แหละ ขอเฮียเอสขอเฮียเอส เฮียแล้ว จัดไปจัดไป สับยาวไปเลยลูกพ่อ อย่าไเลยอย่าไปเลยอย่าไปเลย ว่า โอ้ดีจัดจัดวันนี้ บอกแล้วต้องให้พี่ชายมาเรียก พี่เรียวอเมริกาโน่ นี่ตัวอะไรอ่ะโอ้ตัว princess โอ้โหแม่งกรีดกรีดไม่เก็บคอไปเล่นเกมอื่นเลย โอ้ได้อะไรเนี่ย sparkling ไปไปยาวไปยาวไป รักเฮียจัง <laughs> โอเคครับเฮียไปต่อกันยาวๆเดี๋ยวเราเปิดแบบ นี่แล้วสูตรกึบกับ เฮียครับ เฮียมาเลยครับเฮีย ไปเลยครับ มาอีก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 ยังไม่พอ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 ป้า เฮียไปเลยดีกว่า มันไม่วิบวับเลยอ่ะมันไม่วิบวับเลยแบบนี้แบบนี้ เฮ้ยค้างค้างค้างเครื่องค้างเครื่องค้างเดี๋ยวเดี๋ยว เอาได้เฉยตัวอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย sparking แอบคิดในใจเป็นน้องโอ้น้องครับ โอ้น้องก็ดีอ่ะแต่พี่มีน้องกัญชาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮียเอสเฮียเอสมาเฮียเอส เฮียเอสขออีกทีเฮียเอส ไม่ใช่ทีอีกประมาณสัก3 ทีเฮียเอสไปเลยไปเลยครับเฮียเอส เฮียเอส เฮียเฮียมาเลยเฮีย เฮียเฮีย เฮียเฮียโอ้ขอแบบแค่เฮียเฮียโอ้คำต่อไปไปต่อเอง โอ้จะปวดรูปแล้ว เฮ้ยมันไม่ดีมั้งหนุนรางมันค่อยๆเดียวออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่เข้าใหม่ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะกดไปเลย ยาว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 มาเฮียครับเฮียเฮีย เฮีย เฮียอย่าเบรกเฮียผมขอ3 ดาวผมขอ3 ดาว4 5 6 7 8ได้มีแค่5มันต้องจังซาน จัดไปยาวๆเฮียจัดไปยาวๆ มาเลยเฮียเทียมอนเบเบ้ โอ้ มาหาพี่เนี่ยอเมริกาโน่เนี่ย เอ้ยตัวแรกเลยเหรอตัวแรกเลยเหรอ เอ้ยไม่ใช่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  เออไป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  มาเลยจ้ะเอามาเลยจ้ะ มาเลยขอเข้มเข้มขอเข้มเข้มขอเข้มโอ้เซ่เหรอโอเคโอเคโอเคขอเป็นตัวขอเป็นตัว ขอเป็นตัวขอเป็นตัว เฮียครับ เฮีย เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮียมาเลยโอ้ไอเทงที่ไม่ใช่แทง ไอมัดแรงกินซูโนวาโอ้เองมาทำไมวะ เอ้ย เฮีย เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ2ตัว เฮียครับขออัญเชิญ เอสเปรสโซ่ไอ้เฮียน้องพริกแม่งมาทั้งพริกมาทั้งเห็ดวันนี้ โอ้ยน้องศรีราชา โอ้ยเป็นลมไข่พอหม้อทอดพี่ไปลง หมดแล้วล่ะหมดแล้วล่ะเมื่อกี้เห็น2ตัว โอ้ยเป็นนมได้ไหมเนี่ยไม่อยากได้มาอะไรหรอกแม่ งงเงงงเงี้ยเฮ้ยค้าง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  ปะกดเลยกดเลย โอ้ เฮียเอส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  เฮียเอส เฮียเอสขออีกตัวเฮียเอสขออีกตัววันนี้ไม่ขอแล้ววันนี้ขอเฮียเอสอีกตัวขออีกตัวขออีกตัวไอ้แม่งจบแล้ว ไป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  เฮียเฮียเฮ้ยเพนหมดยังวะโอ้เพนเหลือทีเดียว โอเคเดี๋ยวเปิดนี้โอ้เปิดนี้ครั้งสุดท้ายด้วย อ่ะไป โอเคครับ เนื่องจากเพชรจะหมดแล้วคอก็จะแตกเดี๋ยวเปิด นี้6ทีแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปเปิดครั้งสุดท้ายบึ้มสวยๆเลยแบบ ตูมตามตูมตามไปอะไรอย่างนี้ อันนี้เรา skip ไปเนอะเพราะว่ามันไม่ค่อยจะได้อะไรอยู่แล้วไป แบบเผื่อฟุกมันออกมาอะไรอย่างนี้ ออกไหมโอ้ไม่ออกไม่ฟุกเลยว่ะ ไปแบบ ออกไหมโอ้ไม่ออกโอ้โหคุกกี้หน้ามน มาทำไมวะ โอ้โหนี่ก็อะไรเนี่ยน้องจุกกระจุบ ปึ๊บปึ๊บ โอเคฮะ 3,000 สุดท้ายเพราะว่า เพชรมันเหลือไม่พอเนอะก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยว อาจจะขอเปิดนี้ทิ้งหนึ่งทีคือเหมือนแบบเอาดวงเอาแบบเอาดวงทิ้งไปก่อน ประมาณนี้แล้วกันมาเฮียเอสขอครั้งสุดท้าย เฮียเอสครับ เฮียเอสผมขอแบบจบคลิปสวยๆเลยขอแบบโบ้ไม่ตวง โอ้ยมาเฮีย ไม่ขอตัวโอ้โหกำลังจะบอกขอ3ตัวโอ้ยได้ตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งขอเป็นเฮียเอสแล้วกันนะอย่าเห็ดอย่าพริก อย่าอะไรก็ตามคือแบบ นมเอสนมเอสเนี่ยเอาหมดแล้วจังหวะเนี้ย นมเอสนมเอส มาเอสเปรสโซ่ใส่นมเยอะๆ โหโคตรลุ้นโคตรลุ้นอะไรอะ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  ไอ้ มันม่วง โอ้ยมันม่วงแมคโคร fuck น้ำตาไหลโอเค skip ฮะน่าจะหมดแล้วแหละรู้สึกมีตัวเดียวมั้ง โอ้ได้เอสไปเท่าไหร่วันนี้ โอ้หมดแล้วว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนแล้วกันมันไม่มี500เปิดไปเจออันมันก็ไม่ค่อยได้ดวงโอเคเดี๋ยวเปิด ใบฟรีนี้ต่อกันนะไหนๆก็แวบๆมาแล้ว ได้อะไรดีๆเขาไหมเนี่ยกดรัวๆไปอันนี้ไม่ค่อยลุ้นเลยฮะไม่เคยได้อะไรดีๆเขาเลย ไป เฮ้ยอะไรอะ อะไรวะอันนี้คืออะไรวะ เดี๋ยวเขาไปดูแล้วกัน ได้อะไรมาวะ นี่คืออะไรอะ อ๋อเดี๋ยวค่อยไปดูอ่ะเนาะ แต่ว่าไปดูเฮียก่อน <laughs> ไปดูเฮีย เฮียครับ เฮียมีเท่าไหร่อ่ะ อันนี้อัพเฮียใช่ไหมนี่อัพเฮียใช่ไหม วืบ บอกมือใส่สวยเฮียมาแล้วจ้า กึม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  มาแล้วครับพี่ เฮ้ยไปต่อเฮียไปต่อเออกึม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 ไปเฮีย เย้เฮีย2 ดาวเฮีย3พอไหม โอ้เฮีย3ไม่พอ เฮีย3ใช้ โอ้ใช้เยอะเลยอ่ะโอ้ไม่น่าพอไม่น่าพอแล้วไงอะมาแลนออกมาแล้ว <laughs> ไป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  แม่งเอ้ยไอ้มาแลนกิซูโนวะ ไม่จะดีใจดีไหมวะ ไปไปน้องกัญชาไป โอ้วันนี้ก็โอเคแหละวันนี้ก็ยังถือว่าแบบมันก็ได้ตัวที่แบบใช้มาเนอะ มองโลกในแง่ดีไง คือพี่ไม่ได้พี่อยากได้พี่ต้องได้ไง คือแบบอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยได้30%นี่หว่า โอ้โหวันนี้ถือว่าดวงดีเนี่ย โอ้จัดไปจัดไปฮะโอ้ยนี่เอ้ยคุ้มละคุ้ม โอ้เติม 1,000 เลยอะตอนนี้เหลือ15 บาทในกระเป๋าตังค์ไม่เอาแล้วเดือนนี้จะอยู่ยังไงวะเนี่ย โอ้นี่ก็1,000มีแพ็ค100 บาทไหมฮะ100 บาทได้หมดเนี่ยอะไรเงี้ย โอเคฮะวันนี้โอ้โหน่าจะ เรียกว่า <laughs> ได้รับความเจ็บคอ ไปพอหอมปากหอมคอกันเนอะ โอเคครับก็ถือว่าวันนี้ mission สำเร็จเนอะ นะฮะ น่าจะแบบโอ้โหดีใจสีสมอนมารอนหงึกๆเลยอะไรประมาณนี้ฮะ ก็ เขาเรียกว่าเดี๋ยวจะขอเก็บเพชรแล้วค่อยมาเปิดคลิปกันใหม่เนอะก็เดี๋ยวอาจจะดองรอตัวใหม่ๆมาดีกว่าเพราะเฮียเอสนี่น่าจะ หอมปากหอมคอแล้วล่ะ2 ดาวน่าจะพอแต่ว่าเดี๋ยวไว้ก่อนถ้าเกิดว่า มันแบบอึดอัดมันไม่ผ่านไงจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาบรึ้มหา3 ดาวต่อครับ โอเคครับไป ก็ยังไงวันนี้หวังว่าจะเขาเรียกว่ามีความสุขกันเนอะกับการบิดเสียงลำโพงลงด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามสามารถกดติดตามพี่ได้นะพี่ชื่อเรียวนะครับช่อง RyozIfeR นะฮะ caster สายกระสอบทราย <laughs> โอเคครับก็ยังไงแล้ววันนี้ เขาเรียกว่าเล่น Cookie Run Kingdom กันให้สนุกนะครับหวังว่าคลิปพี่จะเป็นแรงบันดาลใจในการเปิดกาชานะ <laughs> โอเคไปเลยครับบ๊ายบายครับโอ้ยมีความสุขไว้